จากข้าวที่แล้วคาวที่แล้วเราได้เรียนเรื่องการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นซึ่งวิธีการหาในเรื่องของแฟกทอเรียลนะคะแล้วก็การใช้สูตรในการหาวิธีการการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นโดยใช้สูตร PnR นะคะเราขอมาทบทวนกันหน่อยนะคะวัตถุประสงค์ในการเรียนคลิปวิดีโอนี้หรือการทบทวนคลิปวิดีโอนี้นะคะก็คือนักเรียนใช้วิธีการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นในกรณีที่สิ่งของแตกต่างกันทั้งหมดในการแก้ไขปัญหาได้นะคะ จากบทนิยามของคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะให้ไว้ว่าให้ n เป็นจำนวนเต็มบวก factorial n นะคะคือการคูณของจำนวนเต็มบวกตั้งแต่1ถึง n และยังมีอีกว่า n เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะเราจะเขียน factorial n ด้วย n แล้วก็มีเครื่องหมายตกใจเรียกตัวนี้ว่า n factorial หรือเรียกสั้นๆว่า n fact นะคะจากที่ครูให้เขียนไปว่า0 f a c t ไปเรื่อยๆจนถึง10 Fa c t นักเรียนลองเขียนแล้วใช่ไหมคะ และกรณีที่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องการหาจํานวนวิธีการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่มีทั้งหมดเราจะใช้สูตร PnR นะคะเท่ากับ n แฝกหาร n ลบ r แฝกเราจะได้จํานวนวิธีนะคะมาดูตัวอย่างที่1นนะคะจากคราวที่แล้วเราทบทวนกันไปนะคะโจทย์ข้อนี้ค่ะ หาค่าของ8แฝกหารด้วย3แฝกคูณกับ2แฝกในที่นี้เราห้ามเอา3แฝกกับ2แฝกทางด้านล่างมาคูณกันเด็ดขาดนะคะให้หาทีละตัวนะคะมาดูวิธีทำตัวนี้เราจะทำยังไงเราก็ตั้งโจทย์ก่อน8แฝกหาร2 3แฝกคูณ2แฝกกระจาย8แฝกหรือกระจายตัวที่มากนะคะให้เท่ากับตัวข้างล่างตัวใดตัวหนึ่งในกรณีนี้ ครูกระจายให้เท่ากับตัวที่อยู่ข้างล่างและมากที่สุดของข้างล่างด้วยนั่นคือเลข3แฝกจะกระจายลงมาแล้วได้ตัดทอนกันพอดีข้างล่างจะเหลือเพียง2แฝกซึ่ง2แฝกเนี่ยมีค่าเท่ากับ2จากค่าวที่แล้วที่ครูให้ไปนักเรียนไปหามาว่าศูนย์แฝกไปเรื่อยจนถึง10บแฝกน,นักเรียนต้องจําค่าได้แล้วนะคะว่าได้เท่าไหร่เสร็จแล้วเราหาค่ารวมได้และทั้งหมดนะคะ3,360 ตัวนี้เป็นการทบทวนเฉยๆนะคะตัวอย่างต่อไปก็ยังจะเป็นการทบทวนอยู่นะคะให้หาค่าของ12แฟกค,คูณ3แฟกแล้วหารด้วย11แฟกจะสังเกตเห็นว่านะคะข้างบน12คูณกับ3ตัวนี้ใส่แฟกทั้ง2อันเลยนะคะหารด้วย11แกข้างบนมากที่สุดคือ12สามารถกระจาย12ให้เท่ากับ11ได้ดังนี้นะคะ จะสังเกตเห็นว่าเห็นไหมคะคูจะจับ12แฝกมากระจายเพื่อให้มีเศษส่วนเท่ากันกับ1 1แฝกดังนั้นมันจะเหลือเพียง12คูณกับ3แฝกซึ่ง3แฝกเนี่ยจากหาค่าแล้วมันก็คือ3คูณ2คูณ1ซึ่งมีค่าเท่ากับ6นะคะคูณกันจึงตอบเท่ากับ72นะคะต่อไปไปดูตัวอย่างที่3นะคะจงหาค่าของ 4แกบวกกับ2แกบ้างถ้าเราหาค่าแฟกของแต่ละตัวได้แล้วจับบวกกันนั่นก็จะคือคำตอบค่ะวิธีทำเราก็ตั้งเลยค่ะจากโจทย์ซึ่ง4แกเนี่ยก็คือ4คูณ3คูณ2คูณ1และ2แกก็คือ2คูณหหรือใครที่จำได้อย่างที่ครูเขียนไปตั้งแต่แรกนะคะบอกว่าให้นักเรียนไปเขียนตั้งแต่ศูนย์แฟกจนถึงสิบแฝกเนี่ยไอ้สี่แกของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับยี่สิบสี่สองแฟกมีค่าเท่ากับสอง แค่นี้เองหมดได้24กับ2บวกกันจึงมีค่าเท่ากับ26ดังนั้นค่ะ4แฟกบวก2แฟกจึงมีค่าเท่ากับ26แค่นี้เองค่ะอันนี้คือง่ายที่เราทบทวนจากเรื่องเขาที่แล้วนะคะต่อไปจะเป็นเรื่องที่ใช้ตัวแปรขึ้นมานิดนึงนะคะให้หาค่าของ n แฟกกับ n ลบ1แฟก สังเกตก่อนค่ะลองดูนะคะ n แกกับ n ลบหตัวไหนมากกว่ากันนะคะให้สังเกตก่อนว่าตัวไหนมากกว่ากันลองคิดดูนะคะถ้าสมมติ n ของครูเป็น5ข้างบน5้แฟกหารด้วยห้าลบหข้างล่างจะเหลือเพียง4แฟกใช่ไหมคะดังนั้นเราจะรู้เลยว่า i n แ n กข้างบนมีค่ามากกว่า n ลบหแฟกข้างล่าง ดังนั้นเราจะกระจาย n ที่อยู่ข้างบนนะคะเป็นแบบนี้ค่ะ n คูณกับ n ลบ1เราจะตอบว่า n คูณกับ n ลบ1แล้วใส่แฟกหารด้วย n ลบ1แฟกที่เราหยุดที่ n ลบ1แฟกเพราะว่าตัวส่วนข้างล่างนะคะมันคือ n ลบ1นะ เพื่อตัดทอนกันได้พอดีเลยนะคะมันจะเหลือเพียงตัว n ตัวเดียวดังนั้นนะคะ n แฟกหารด้วย n ลบ1แฟกเนี่ยจะเหลือเพียง n ตัวเดียวนะคะไปดูตัวอย่างตอบถัดไปนะคะให้หาค่าของ n บวก2แฟกหารด้วย n ลบ1แฟกเหมือนเดิมค่ะสังเกตดูว่าตัวบนหรือตัวล่างที่มีค่ามากกว่า วิธีการทำขั้นแรกเลยค่ะสังเกตว่าตัวบนหรือตัวล่างมีค่ามากกว่านะคะในที่นี้บวกมันต้องมากกว่าลบใช่ไหมคะดังนั้น n บวก2จึงมีค่ามากกว่าแล้วกระจาย n บวก2ได้ยังไงกระจาย n บวก2ยังไงเอ่ยตัวนี้กระจาย n บวก2ยังไงคะกระจาย n บวก2ได้แบบนี้ค่ะ n บวก2 ตัวถัดไปก็จะเป็น n บวกหเพราะอะไรคะเพราะมันลดลงมาทีละ1น,นะคะตัวถัดไปก็จะเป็น n บวกศใช่ไหมคะหรือ n ตัวเดียวนะคะต่อไป n ตัวนี้ถูกลบอีก1จึงเป็น n ลบหอ่ะสังเกตไหมคะว่า n ลบหตรงนี้นี่นะ n ลบหตรงนี้ค่ะกับ n ลบ หตัวส่วนข้างล่างนี้มันเท่ากันแล้วนะคะดังนั้นค่ะเราจะหยุดอยู่แค่นี้ n บวกสองคูณ n บวกหนึงคูณกับ n และคูณ n ลบหนึงใส่เครื่องหมายแฝกนะคะหารด้วย n ลบหนึงมันเหมือนกันตัดกันได้นะคะดังนั้นมันจะเหลือเพียง n บวกสอง n บวกหนึงคูณกับ n นะคะแค่นี้เลยค่ะเราจะตอบแล้ว ความรู้ที่ไ่้รัดนะคะจากการทบทวนในบทนี้นะคะก็คือจากบทนิยามของ f a กทอเรียนะคะว่าการคูณของจำนวนเต็มบวกนะคะตั้งแต่1ถึง N เลยซึ่ง n เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกเหมือนกันนะ<อ>และเราจะใช้สูตร PNR เท่ากับ N แฟกหารด้วย N ลบ R แฟกเพื่อหาจำนวนวิธีการนำสิ่งของที่แตกต่างกันนะคะ N สิ่งเนี่ยเลือกมา R สิ่ง หรืออาชิ้นนะคะจากทั้งหมดเลยเราจะหาด้วยวิธี PNR หรือสูตรนี้นั่นเองนะคะ<น>แบบฝึกสักษะนี้นักเรียนไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ<น>วันนี้ค่ะเอาไว้แค่นี้นะคะให้นักเรียนไปฝึกลองทำดูนะคะสวัสดีค่ะ